กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คน พี่น้องครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่ 15นะพี่น้องเนาะ15 ตุลา2567พี่น้อง อีกบ่กี่มื้ออีกมื้อสองมื้อสามมื้อก็เป็นมื้อออกพรรษาแล้วพี่น้องนะครับ พี่น้องที่สิกลับบ้านเดินทางมาออกพรรษาบ้านเฮาหรือว่าสิไปเที่ยวทางใดทางไกลทางไกลทางใต้ทางต่ำพี่น้อง พ่อใจดียกมือท่วมหัว กราบภาวนา สาธุขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพี่น้อง จงปกปักรักษาพี่น้องที่สิเดินทางบ่ว่าสิไปไสไปไกลไปใกล้ ไปทางเรือทางน้ำทางรถทางเครื่องบิน ก็แล้วแต่ ขอให้ตลอดปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับอย่ามีอุบัติเหตุเพศภัยเด้อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงปกปักรักษาสมาชิก FC พ่อใจดี ให้ปลอดภัยถึงบ้านถึงซองฮอดพ่อฮอดแม่ฮอดพี่ฮอดน้องฮอดลูกฮอดเมียฮอดครอบครัวสู่ผู้สู่คนพี่น้องนะครับ นี่คือ คำอวยพร จากพ่อใจดีจากใจจริงพี่น้องให้ ความเบาคำจ่าจากใจจริงพี่น้องนะครับ ให้พี่ให้น้องมีความสุขทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องออกพรรษาแล้ว ให้พี่น้องเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าสู่ผู้สู่คน นะครับ ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าสู่คนร่ำรวยสู่ผู้สู่คนพี่น้องนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีเด้อพี่น้องเอ้ยเขาบ่หลุดก็อยู่นำกันไป พี่น้องนี่ละพ่อใจดีมีความสุขหลาย พี่น้องบ่เคยสิมาบอกมาว่าแนวทางหลุดก็สร้างเข้าก็ตาม พี่น้องบ่เคยมาหย่อมาหยัน พี่น้องบ่เคยสิมา ใส่ลายป้ายสีพ่อใจดีก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องพี่น้องมาเบิ่งปู่มงคลรัฐบาลไทยปู่มงคลพี่น้องนะครับ วันที่ใส่วันที่ก่อนพี่น้องพ่อใจดีสิลืมวันที่16 ตุลาเด้อ วันที่16 ตุลา2567นะครับ2567นะรัฐบาลไทยพี่น้องนะครับ รัฐบาลไทยนะครับรัฐบาล ไทย ปู่มงคลพี่น้องนะครับ รัฐบาลไทยปู่มงคลเนาะ นะครับ พี่น้อง ใช่ถือบ่ล่ะปู่มงคลพี่น้อง <laughs> เขียนผิดเขียนถูกก็บ่เป็นหยัง ฟังในคลิปกันแล้วกันพี่น้องนะครับ วิ่งบนล่างพี่น้องวิ่งบนล่างอีหยังนะเพิ่นให้หยังเดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้องวิ่ง บน ล่าง นะครับ วิ่งบนล่างอะไรนะครับแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์บ่คือกันเด้อพี่น้องนะครับวิ่งบนล่างของปู่มงคลเนี่ยพี่น้อง นะครับ7พี่น้อง9 7กับ9พี่น้องนะครับ7กับ9เด้ออันนี้มันเป็นแนวทางของรัฐบาลไทย พี่น้องนะครับ ให้พี่น้องเห็นดีเห็นงามพี่น้อง แคปหน้าจอไว้แล้วก็เอาไปล่อลุ้นกันรัฐบาลไทยมืออื่นเด้อว่าแนวทางเพิ่นสิเข้าหรือสิหลุดพี่น้องนะครับให้พี่น้องพิจารณาเอาทุกสำนักทุกอาจารย์พี่น้อง บ่เข้านำกันเบิดได้ นะครับมีเข้ามีหลุดอาจารย์หนึ่งเข้าบ่อาจารย์หนึ่งเข้ากับอาจารย์หนึ่งเข้ามันอยู่ที่โชคไผดวงมันพี่น้องนะครับ พี่น้องครับโชคไผดวงมันอีหลีนะครับ คันปู่ท่องบ่เข้ากับปู่มงคลคันปู่มงคลบ่เข้ากับปู่41ปู่41บ่เข้ากับปู่อุดรปู่สอนไปซะเด้ไล่ไปเด้พี่น้องบ่ธรรมดา นะครับ มันก็เลยเป็น จังไดล่ะสูตรไผสูตรมันเว้าใช้ง่ายสูตรไผสิแม่น นะครับสูตรไผสิแน่นอน ให้พี่น้องจับตาไว้เบิ่งไว้แนวทางลาวแนวทางไทยเนาะพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งเอาแย่งเอาเนาะ เอามาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งการจับคู่ของปู่มงคลเนาะ ปู่มงคลจับคู่หยังให้พี่น้องปู่มงคลเนาะ มาเบิ่งพี่น้องนะครับ7 3 7 5 7 2 7 8นะครับ นี่คือแนวทางปู่มงคลนะครับนี่คือแนวทางปู่มงคลพี่น้องนะครับ แล้วแต่ไผสิเข้าบ้านนี่พี่น้องเอ้ย มาคนละทิศละทางมาบ่คือกันนะครับ บ่คือกันจักเม็ดเลยพี่น้องคือกันสิคือแต่ตัววิ่งเท่านั้นล่ะพี่น้องนะครับ ตัวใดสิเป็นตัวเด่นตัวใดสิเป็นตัวเด็ดตัวใดสิเป็นตัวเพชฌฆาตพี่น้องนะครับ บ่คือลาวเนาะพี่น้องเนาะแนวทางบ่คือลาวเนาะแนวทาง เพิ่นจับคู่ให้การวิ่งการหยังบ่คือลาวลาวเพิ่นสิมาตรงกันบางครั้งก็ตรงกันนะครับ ไทยนี่มันเป็นจังคือแตกกันจังซี่นะ เอาสูตรไผสูตรมันคือว่าแหละพี่น้องเอามาเบิ่งมาตามต่อชุดที่2ของปู่มงคลพี่น้องนะครับชุดที่2ของปู่มงคลพี่น้องนะครับ9 3 9 5 9 2 9 8นี่ครับนี่คือแนวทางของปู่มงคลนะครับ แนวทางของปู่มงคลพี่น้องมักกะจัดคัดกะพานบ่ว่ากันเนาะครับเนาะแนวทางมีเขามีหลุดได้เสมอพี่น้องนะครับ พี่น้องแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องอย่าลืมเด้ออันนี้พ่อใจดีจีใส่หมายเลขบัญชีพ่อใจดีไว้ หาผู้มีโชคมีหมาน ให้กำลังใจค่าสมุดปากกาพ่อใจดีนะครับเนาะ154376นะครับ0974เด้อนะครับนี่คือน้ำใจอันงดงามจากพี่น้องสมาชิก FC พ่อใจดีช่วยเหลือค่าปากกานำซ่ากาแฟเนาะ กสิกรนะครับ กสิกรไทยสีใส่ไว้ตลอดนะพี่น้องนะสีใส่ไว้ตลอดเด้อนะครับกสิกรไทยพี่น้องแคปหน้าจอไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ปู่มงคลกันหลายๆพี่น้องจะได้เห็นผลงานของเพิ่นรัฐบาลไทย งวดวันที่ 16 ตุลา 2567 รัฐบาลไทยปู่มงคลวิ่งบนล่าง 7 กับ 9 จับคู่ 73 75 72 78 93 95 92 98 พี่น้องนะครับเอาแคปหน้าจอแล้วพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ